สวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานนะครับสำหรับช่องบักกุ้งนะครับวันนี้ผมได้ ลำโพง Harman Kardon นะครับ มือสองนะครับผมเพิ่งไปรับมาเมื่อสักครู่นะครับมี พี่เขาขายต่อมานะครับสภาพอย่างที่เห็นนะครับก็คือ ไม่มีจุกตั้งแบบนี้นะครับไม่มีเลยนะครับสามอันไม่มี นะครับแต่สภาพภายนอกนะครับถือว่ายังดูดีมากนะครับอาการที่เจอก็คือพี่พี่เขาบอกว่ามันแบตหมดไวนะครับเดี๋ยวผมจะมา test เสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้มาแล้วว่าเสียงเป็นยังไงนะครับมาลองฟังกันเลยครับ โอเคครับ เสียงยังดีอยู่นะครับผมสภาพภายนอกนะครับครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนแบตนะครับโดยจะเอาแบต ตัวนี้ครับ สิบ แอมป์ นะครับ เจ็ดจุดสี่ ถึง แปดจุดสี่ โวลต์นะครับเป็นแบตที่ผม modify ขึ้นมาเองนะครับใส่เข้าไปนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้งานต่อเองนะครับอ่ะ แจ้งว่าเขาเคยเอาไปซ่อมมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่นี่ครับร้านอมรนะครับน่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับซึ่งมันหมดไปแล้วเคยเปลี่ยนแบตมารอบนึงว่างั้นนะครับแล้วก็ก้อนนี้ก็ ก็เสื่อมเหมือนเดิมครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนไว้ใช้ยาวๆกันเลยนะครับ รุ่นนี้มือสองนะครับถ้าแบตสมบูรณ์นะครับก็จะขายกันอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าๆนะครับ สี่พัน นิดๆนะครับถ้าแบตสมบูรณ์นะครับเครื่องมือหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ สี่พัน ปลายๆถึง ห้าพัน นะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับรุ่นนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับราคาเปิดตัว นะครับสมัยนั้นถือว่าแพงมากนะครับแล้วก็เป็นลำโพงที่ปัจจุบันก็ยังนิยมใช้กันอยู่นะครับปัจจุบันนี้ราคามือหนึ่งจะอยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ หาตัวจับยากนะครับในราคา ห้าพัน บาทนะครับแล้วคุณภาพเสียงแบบนี้นะครับผมยอมรับเลยครับว่าในราคาที่งบ ห้าพัน เนี่ย หาตัวจับก็ยากจริงครับ Harman Kardon GOPLAY mini รุ่นนี้นะครับข้อเสียอย่างเดียวที่ผมเจอนะครับซ่อมมาเป็นร้อยเครื่องคือเรื่องแบตเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องอื่นนี่ติลำบากครับผมแต่หน้าตาเขาจะเหมือนเตารีดครับบางคนอาจจะไม่ชอบครับแต่ผมมองว่าดีไซน์ไม่ใช่ปัญหาครับ ผมชอบนะครับผมเป็น เอฟ ซี ของ Harman Kardon อยู่แล้วครับผม เดี๋ยวเรามาลื้อดูกันเลยครับว่าข้างในเป็นยังไงนะครับสภาพยังโอเคอยู่ไหมดอกเดิกนะครับฝุ่นเฟินเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาลื้อกันดูครับ โอเคครับมีฝุ่นนิดหน่อยครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเอาไปซักครับเอาไปซักนะครับ สภาพมือสองนะครับต้องทำใจนิดนึงแต่ว่าจะเราก็ซ่อมแซมมันได้ครับเดี๋ยวจะโมให้น้องกลับมา หล่ออีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหฝุ่นเคอะนะครับสภาพคือ เขาไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับเป็นเครื่องที่เขาใช้เองนะครับสภาพฝุ่นนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดกันเลยครับ ก่อนที่ผมจะแกะเครื่องแล้วเปลี่ยนแบตนะครับ โอเคครับแกะฝาหลังออกนะครับ อ่านี่เป็นแบตนะครับแบตก็เคยเปลี่ยนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ อ่าส่วนฝั่งนี้นะครับจะหมุนแค่สองตัวนะครับ อ่าส่วนตัวนี้ ฝั่งนี้นะครับ ทั้งหมด สิบตัวนะครับอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ จะเปิดตรงนี้ออกได้นะครับต้องหมุนน็อตทั้งหมดสิบสองตัวครับเรามาดูกันเลยครับ ครับ ตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นแบตนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนออกด้วยเลยนะครับ อันนี้เป็นที่ฝาล็อกแบตนะครับ ก็เปิดออกได้เลยครับ อึ๊บโอเคครับด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก่อนจะทำอะไรเลยนะครับเอาแบตออกก่อนเลยนะครับอันดับแรกครับ อึ๊บผมชักแบตออกแล้วนะครับ แล้วค่อยไปถอดส่วนอื่นๆนะครับ เอเรามาดูกันนะครับ โอเค ด้านในนะครับ น่าจะมีการเคยรื้อมาแล้วนะครับ ปกติถ้าไม่เคยรื้อนะครับ สภาพตรงนี้จะจะไม่เปิดออกนะครับ โอเค อย่างที่ลูกค้าแจ้งก่อนหน้าครับ คนที่ผมซื้อต่อมานะครับเขาบอกว่าเปลี่ยนแบตมาหนึ่งรอบนะครับ อันนี้เป็นแบตที่เปลี่ยน นะครับ แบตที่เขาเปลี่ยนมานะครับ นี่ครับ ถ้าผมจะไม่ได้ใช้แบตแบบนี้แล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนมา ใช้แบตแบบ modify ครับ แบบอัพความจุขึ้นนะครับ อ่ะซึ่งจะต้องติดไว้บริเวณนี้แทนนะครับ นี่ครับ ต้องติดบริเวณนี้นะครับ มาดูกันต่อเลยครับ นี่ครับ ผมก็ถอดแบตเดิมๆของเขาออกมานะครับ แบตเดิมๆของเขาก็จะเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ ลิเธียมโพลิเมอร์ไซส์ประมาณนี้นะครับ ความจุแค่ สามพัน มิลลิแอมป์อนะครับ ซึ่งมันน้อยไปครับ เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพแล้วก็ความดังความเพราะของลำโพงตัวนี้นะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนออกนะครับ ตอนนี้ยังเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดตายไปเลยนะครับ ก็ใช้พวก กาวนี้ล็อกนะครับ เพื่อไม่ให้ลมมันรั่วออกมาบริเวณนี้นะครับ ซึ่งอันเก่าเนี่ยมันจะเป็นช่องสายที่โผล่มานะครับ ก็ถอดออกได้เลยนะครับ บางคนเนี่ยใส่ค้างไว้นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใส่ไว้นะครับ เราอุดแค่บริเวณนี้แล้วเราก็ถอดออกเลยครับ แบตที่มันเสื่อมแล้วไม่ควรจะเอาไปไว้ในเครื่องโดยเด็ดขาดนะครับ ซึ่งเวลามันเสื่อมเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะดันบวมขึ้นมาเรื่อยครับ บางทีเนี่ยเจอเครื่องดันจนฝาตรงนี้โป่งแล้วถอดไม่ออกก็มีนะครับ ซึ่งไม่ควรจะ เสียบไว้อย่างนั้นนะครับ อย่าฝืนนะครับ ใครที่แบตเสื่อมแบตพังรุ่นนี้แล้วนะครับ เวลามันเสื่อมนะครับ แบตรุ่นนี้มันจะพองขึ้นครับ พองจนดันแล้วก็ถอดลำบากนะครับ เคยแตกคามือผมมาแล้วนะครับ <laughs> ตอนถอดออกนะครับ ซึ่งอันตรายมากนะครับ นี่ครับแบตเดิมๆของเขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละครับ อ่า นี่ครับก้อนแค่นี้ นะครับลำโพงตัวเริ่มแต่เขาให้แบตมาขี้ตืดนะครับ Harman Kardon จะขี้ตืดเรื่องแบตนิดหนึ่งนะครับ <laughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนแบตกันต่อเลยครับ กับสิ่งที่ผมตอบต้องทำต่อไปคือการเปลี่ยนแบตนะครับ ซึ่งครั้งนี้ผมจะต้อง อัพแบตขึ้นไปถึงถึง สิบ แอมป์อนะครับ หรือประมาณ สามจุดห้า เท่าของตัวเดิมของมันเองนะครับ โดยจะใช้แบต modify ที่ผมทำขึ้นมาเองครับ ซึ่งถ้าลูกค้าสนใจนะครับ หรือว่าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมมี คลิปมีลิงก์ครับ มีลิงก์แนบไปให้สั่งซื้อได้นะครับ ก็จะมีหลากหลายความจุ ส่วนตัวนี้ผมจะใส่เข้าไปแค่ สิบ แอมป์อนะครับ ก็เกินพอแล้วครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สิบ แอมป์อนี่ก็ สามจุดห้า เท่าของก้อนเดิมนะครับ ก็จะอึดขึ้นอีก สาม เท่าตัวโดยประมาณนะครับ จากแล้ววิธีการติดตั้งเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับผมจะต้องใช้กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายเพื่อจะขัดผิวพวกพลาสติกพวกนี้นะครับ ให้มันหยาบขึ้นนะครับ ปกติมันจะเรียบเนียนแบบนี้นะครับ การเรียบเนียนแบบนี้มันจะยึดเกาะกาว สาม เอ็ม แบบนี้ไม่ดีนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ หลังจากที่เราขัดแล้วเนี่ย เราจะต้องทาด้วยน้ำยา primer นะครับ primer เก้าสิบสี่ นะครับ primer เก้าสิบสี่ จะเป็นน้ำยาประสานนะครับ มันจะทำปฏิกิริยากับกาวนะครับทำหน้าที่ให้กาวเนี่ยยึดเกาะกับตัวนี้ได้ดีขึ้นนะครับ ก่อนที่จะแปะลงไปนะครับ ถ้าเกิดเราแปะลงไปเลยเนี่ย ตัวนี้ผิวมันลื่นมันมันนะครับ เนื่องจากพวก พี อี พวกนี้มันจะมีแว็กเคลือบ นะครับ กาวจะทำงานได้ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลง primer ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลง primer นะครับ หน้าตา primer เก้าสิบสี่ ก็จะเป็นน้ำยาประมาณนี้ครับ นี่ครับ มันมีทั้งแบบที่เขาขายเป็นซองนะครับ ขายเป็นแบ่งขวดขายนะครับ แต่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลงไปแล้วก็ทาบางๆนะครับ ทาบางๆแล้วค่อยแปะตรงนี้ลงไปนะครับ มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการติดตั้งดีขึ้นนะครับ ซึ่งผมจะวางในในแนวนี้นะครับ นะครับ ตัวขั้วเก่ามันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตไหม นะครับ มันจะวางอย่างนี้นะครับ ตัวเก่าของมันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ต้องใส่กลับไปก่อนนะครับ ใส่กลับไปแล้วก็ล็อกแบตไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอานี้ติดตั้ง แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ วางประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลง primer ก่อนนะครับ โอเคครับ นี่เป็นหน้าตานะครับ หลังจากที่เราลงยา primer สาม เอ็ม นะครับ สาม เอ็ม เนี่ย มันจะมาไม่ได้มีคุณสมบัติเป็นกาวนะครับ เวลาเราทานะครับ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นชั้นเคลือบฟิล์มเล็กๆนะครับ มันจะเพิ่มพื้นที่ยึดเกาะของบริเวณนี้นะครับ อันนี้จะรอมันแห้งนิดนึงนะครับ มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ตรงนี้เวลาเราเอาน้ำยาอะไรเช็ดถูออกมันก็ออกได้ปกตินะครับ แต่ว่าเวลาเราจะติดกาวเนี่ยมันมีประโยชน์มากเลยนะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็วางตัวนี้ลงไปได้เลยนะครับ นะครับ หรือใครจะพอแปะเสร็จแล้วนะครับ ใครจะเพิ่มประสิทธิภาพอาจจะต้องยิงกาวรอบนอกซ้ำอีกนิดนึงนะครับ แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย ถ้าทาน้ำยาตัวนี้แล้วแปะ สาม เอ็ม เนี่ย ตามประสบการณ์ผมแล้วเนี่ย แทบจะอยู่กึกนะครับ สนิทมากนะครับ ทำงานได้ดีมากนะครับ มันทำงานคู่กันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแปะลงไปนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นลักษณะที่ผมติดลงไปแล้วนะครับ อันนี้ก็มันจะทำงานประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ หลังผ่าน หลังจากที่ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ กาว นะครับ ตรงนี้ก็กดไว้สัก สามสิบ นาทีนะครับ กดให้มันสนิทนะครับ หรือใครจะเสริมด้วยการยิงกาวรอบนี้นะครับ ก็ทำได้นะครับ แต่ไม่ต้องติดเยอะนะครับ ติดแค่รอบนอกนะครับ ยิงกาวพวกกาวร้อนเสริมตรงนี้นะครับ ด้านข้าง แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ โอเคครับ จากนั้นผมก็จะทำการประกอบกลับไปเลยครับ เท่านี้เราก็จะได้แบตอึดๆนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับ ใส่กลับนะครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าตรงช่องสายเก่าบริเวณนี้นะครับ เราต้องอุดรูไม่ให้ลมลมรั่วออกนะครับ นะครับ ต้องทำนะครับตรงนี้ นะครับ ไม่งั้นลมมันจะรั่วบริเวณนี้นะครับ เสียงก็จะไม่เพราะนะครับ เพราะว่าลำโพง Harman Kardon GOPLAY mini มันเป็นระบบปิดนะครับ ต้องปิดนะครับผม วิธีการติดตั้งก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนสายที่มันระยงระยางเนี่ย เดี๋ยวผมจะเก็บนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่เป็นเครื่องมือสองนะครับ เขาเคยรื้อมาแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมหากาวร้อนมายิงบริเวณนี้นะครับ ผมจะประกอบกลับเลยครับผม ก็ทำการประกอบชุดสายกลับนะครับ ใส่สายบลูทูธเข้าไปก่อนนะครับ บลูทูธมันจะเล็กนิดนึงครับ ใส่ให้ดีๆนะครับ ไม่ใส่ตรงนี้เดี๋ยวบลูทูธมันก็จะติดติดขัดขัดๆนะครับ มันเป็นเหมือนสายอากาศนะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับ จะมีฟองน้ำตรงนี้ไว้เราอาจจะต้องเอาฟองน้ำตัวใหม่แบบนี้นะครับ เข้าไปติดไปก่อน นะครับ เพื่อไม่ให้มันขยับเขยื้อนนะครับ เดี๋ยวสายมันหลุดมาเดี๋ยวมันก็จะรับสัญญาณลำบากนะครับ ติดตรงนี้เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้ไปล็อกสายนะครับ แป๊บนึงนะครับ ถ่ายคนเดียวครับผม เราติด ในปริมาณนี้นะครับ แล้วก็จัดสายนิดนึงนะครับ อย่าให้สายบลูทูธไปค้ำนะครับ แบตให้ใส่ระดับสุดท้ายนะครับ แล้วก็ไล่ใส่สายมาเลยครับ จุดนี้นะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ ยึบ นี่ครับ แบตอยู่นี่นะครับ เสร็จแล้วก็สุดท้ายครับเป็นแบตนะครับ แบตนี่ใส่อันดับสุดท้ายนะครับ โอเคครับถ้าไม่มีอะไรผิดปกติมันจะต้องสนิทอย่างนี้นะครับต้องใส่สนิทอย่างนี้ครับ อ๋อเสียบเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูก่อนครับติดไหมนะครับโอเคติดนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็หมุนน็อตได้เลยครับแล้วก็เช็คระบบรั่วครับรั่วไม่รั่วนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นก็ทำการหมุนน็อตกลับนะครับ วิธีการคลิกหมุนน็อตกลับเนี่ยมันก็คงไม่ยากนะครับก็ใส่น็อตกลับผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยตอนนี้ผมประกอบเสร็จนะครับก็ ปิดจุกกลับนะครับทั้งหมดสิบจุดฝั่งนี้นะครับแล้วก็ข้างหน้าอีกสองนะครับก็ใส่กลับไปเลยนะครับ จะข้ามขั้นตอนหมุนน็อตไปเลยนะครับ อ่ะก็ใส่จุกกลับนะครับแล้วก็จะเช็คระบบรั่วนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้สิบนะครับฝั่งด้านหน้าอีกสองนะครับ โอเคครับมาใส่จุกกลับนะครับเดี๋ยวเรามา test ระบบนิดนึงนะครับ ว่ารั่วหรือเปล่านะครับวิธีการ test นะครับ นี่นะครับกด passive ด้านหลังครับ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมนะครับมันเด้งตามมือเราแบบนี้คือระบบไม่รั่วนะครับเราประกอบสนิทแล้วนะครับเห็นไหมครับเห็น เห็นลำโพงสองฝั่งกระเพื่อมแล้วก็ passive ด้านหน้ากระเพื่อมไหมครับผมกดนะครับตอนนี้เห็นไหมครับกดค้างไว้ไม่ยุบนะครับปล่อยถึงยุบนะครับอ่าแบบนี้สมบูรณ์นะครับผม ด้านล่างอาจจะยังไม่ประกอบนะครับแต่ว่ามันมีตัวนี้รองอยู่นะครับเราก็พอที่จะ test ได้ว่าระบบเรารั่วไหมนะครับ อ่าเห็นไหมครับไม่มีเสียงลมฟี่ฟี่ออกแบบนี้คือสนิทครับเปิดเครื่องดูเลยครับ ติดครับแบตเต็มนะครับเสียงไม่มีกระแทกแป๊กๆๆนะครับ จุดที่ระวังนะครับเราใส่สายตรงนี้กลับนะครับระวังตัวสายสายตัวแบตนะครับถ้ามันโผล่มาฝั่ง passive นะครับมันจะมาค้ำ passive นะครับเราลองกดดูนะครับว่ามีรอยสายโผล่มาดันตรงนี้ไหมนะครับถ้ามันโผล่มาดันจะดังแต๊ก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 นะครับต้องระวังนะครับให้พยายามเก็บสายมาฝั่งนี้นะครับ ชิดฝั่งนี้ไว้นะครับเรากดดูได้นะครับเห็นไหมไม่มีรอยสายโผล่มาดันนะครับแบบนี้โอเคครับ อ่ะผมก็จะประกอบด้านล่าง กลับนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ารอยไม่มีแล้วนะครับลมรั่วไม่มีออกฝั่งนี้แล้วนะครับที่เหลือก็แค่หมุนกลับครับผมเดี๋ยวผมก็จะ test เสียงให้ฟังนะครับส่วนตรงนี้ผมจะเอาไปซักก่อนนะครับ อ่ะก็ฝาครับผม นี่ก็จะขออนุญาตไปเร็วๆนะครับ นะก็ประกอบฝา กรอบด้านล่างเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามา test เสียงกันก่อนนะครับส่วนตัวนี้เดี๋ยวรอซักให้แห้งนะครับค่อยมาใส่นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับผมระบบไม่รั่วนะครับดูเช็คระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับระบบไม่รั่วครับผม test เสียงเลยครับ ครับสำหรับตัวฝั่งจุกยางที่มันหายไปนะครับผมก็ ในจุกยางของแท้นะครับชิ้นละประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับก็จะเอามาใส่แทนนะครับ นี่นะครับจะใส่ได้พอดีนะครับ เหมือนของแท้เด็นะครับเพราะว่าก็ของแท้ครับก็อาจจะแพงนิดนึงครับเพราะว่ามันค่อนข้างหายาก นะครับ ก็จะก่อนอื่นนะครับผมก็จะยิงกาวไปก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะหลุดง่ายครับบางคนนี่จะหลุดกันประจำนะครับเดี๋ยวผมจะยิงกาวร้อนนะครับไม่ใช่กาวร้อนนะเป็นกาวยางกาวซิลิโคนนะครับยิงไว้แล้วก็อุดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทากาวแป๊บนึงนะครับเท่านี้ก็กลับมาสมบูรณ์แบบเหมือนใหม่อีกครั้งแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็ใส่จุกยางเสร็จแล้วครับเห็นไหมครับก็จะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งครับมีจุกยางครบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ครับสเตคินสีขาวนะครับแบบนี้นะครับมีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับหรือห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ ใช้ทำความสะอาดลำโพงพวกนี้ได้ดีนะครับมันจะเป็นเหมือนครีมครีมครีมแล้วก็เป็นครีมอเนกประสงค์นะครับเราก็เช็ด พวกคราบฝุ่นนะครับคราบ ผิวเก่าๆของเขาออกได้ดีนะครับ มันจะกลับมาเป็นฟิล์มเคลือบบางๆเอาไว้นะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้ครับทำความสะอาดนะครับทำได้นะครับสามารถถูได้รอบเครื่องนะครับ ไม่เป็นไรลำโพงอยู่ไปละเดี๋ยวค่อยดึงขึ้นมาใหม่นะครับมือหนักไปหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวดึงขึ้นมานะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมันขึ้นมานะครับ ใช้ ถูนะครับ อืม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เคลือบบางๆนะครับ เท่านี้มันก็ ก็จะกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งครับพลาสติก นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างครับ นี้ นะครับตรงสติกเกอร์นะครับจะเห็นว่าเมื่อก่อนมันจะมีสติกเกอร์ของร้านซ่อมอมรติดเอาไว้นะครับผมก็ลบออกเรียบร้อยนะครับ เท่านี้ก็กลับมาดูใหม่เอี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามา test เสียงกันครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม สมบูรณ์แบบครับผมกลับมาใช้งานได้เหมือนมือหนึ่ง นะครับ เหมือนซื้อใหม่ๆเลยนะครับผม เจ้าของเก่าค่อนข้างรักษาดีนะครับ